สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ วันนี้นะครับเราก็รีวิวรถเก๋งกลางเก๋งใหญ่มาเยอะแล้วกระบะหัวดงหัวเดี่ยวมาแล้ว เรามากับรถตัวนี้ที่ผมคิดว่า ลูกค้าน่าจะชื่นชอบ และได้เป็นรถสีดำเกียร์ออโต้ปี 19 ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น เราคุยกันแค่ตรงนี้ก่อนว่า พี่ได้รถปี 19 ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น ไม่ต้องดาวนะ อันนี้คือไม่ต้องดาวผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น ได้รถปี 19 ไมล์ 17,000 กิโลเมตร ไมล์ 17,000 กิโลเมตร ถ้าลูกค้าดูถึงตอนนี้เนี่ยถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อย ถ้าอยากดูต่อส่งหัวใจ ส่งดาว ส่งอะไรก็แล้วแต่ ส่งมาให้ผมหน่อย กดไลค์ กดแชร์ให้ผมหน่อยสำหรับช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อ Line @TigerUsedCar Facebook Tiger Used Car YouTube Tiger Used Car หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 094-314-6666 นะครับ ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น กับตัวนี้ Mitsubishi Mirage ปี 2019 GLS นะครับ GLS นะครับ ปี 2019 ไมล์ 17,000 กิโลเมตร เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะ กระจังหน้าใหม่นะ ไม่ใช่กระจังหน้าเก่านะ ถ้าหน้าเก่าจะเป็นตัวหนึ่งนี่กระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ ขาย300,000 ต้นๆนะครับ 319,000 บาทนะครับ พี่ดูไฟเลี้ยวด้านข้าง โอ้โห สามต้นอ่ะ ผ่อน5-6 พันอ่ะพี่ และได้รถปี 19 สีดำเกียร์ออโต้ รถ 5 ที่นั่งนะครับ และที่สำคัญ signature ของผมก็คือน็อตต้องเดิม ไม่เดิมขายไม่ได้ ไม่เดิมขายไม่ลง เห็นไหมครับ เดิมทั้งซ้ายและขวา เดิมและทั้งซ้ายและขวา ต้องเดิมอย่างนี้ ต้องเดิมอย่างนี้ บางคนบอกเดิมไม่จริง ของผมนี่ต้องเดิมจริง เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ 1.2 GLX นะ ตัวนี้นะครับ หน้าใหม่แล้วนะครับ นี่สีดำ โอ้โห รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก คานหน้าเดิมนะครับน็อตหน้าเดิม น็อตหน้าเดิมนะ คานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิม รอยอาร์คทุกอย่าง โอ้โห รถสมบูรณ์แบบ รถสวยจริงๆนะครับ รถสวยจริงๆ ตัวนี้นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ 319,000 บาทนะครับ กับโปรโมชั่น เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ นะครับ โปรโมชั่นนะ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง เครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ถ้าใครอยากได้รถแบบนี้ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น ไมล์ 17,000 กิโลเมตร รถปี 19 สีดำเกียร์ออโต้ add ไลน์ใต้ลิงก์เราทักมาไลน์ @TigerUsedCar Facebook Tiger Used Car YouTube Tiger Used Car หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 094-314-6666 ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย คันนี้ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น รายได้ 11,000 บาท 12,000 บาท มาเอาได้เลย มาเอาได้เลย มา เดี๋ยวผมจะพาไป test รถกัน แต่รถปี 19 ต้อง test ไหมเนี่ย ปี 19 ต้อง test ไหม FC พี่เสือ ถามใจหน่อย เนี่ย ไมล์ 17,697 กิโลเมตรนะ โอ้โห ไมล์ 17,000ต้องคุยกันต่อไหมเนี่ยไมล์น้อยขนาดนี้ นะครับ USB พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายมีครบหน้าจอเป็น touch screen แล้วนะครับหน้าจอ touch screen นะเห็นนะหน้าจอ touch screen นะ บลูทูธนะ touch screen นะไม่ใช่ว่าเอามามือจับมือจับไม่ใช่นะหมดยุคหมดสมัยไปแล้วมือจับ เห็นไหมครับโอเคอ่ะผมจะ test ride ให้ดู และรถสวยนะครับและรถสวยคุณภาพดีนะครับรถสวยคุณภาพดี พี่ผ่อนเดือน 5-6,000 บาทอันนี้คือหมายถึงว่าออกรถ0 บาทนะฟรีดาวนะโอ้โห นึกว่าไม่พ้นได้ไงเนี่ย นึกว่าชนแล้วนะเนี่ย ฟรีดาวนะรถฟรีดาวนะพี่คิดดูออกรถ0 บาทนะครับตังค์ไม่ต้องผ่อนเดือนละ 5,000 ปลาย 6,000 ต้นเองป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะกับ Mitsubishi Mirage 5 ประตูนะจะเอาไปทุกของไปทำงานบ้านได้หมดนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวมา test ได้รถกันนะครับว่ารถดีไหมนะครับดีไม่ดีถ้าดีบอกต่อนะครับถ้าดีบอกต่อ นะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวจะทำความเร็วแล้วนะ ดูซิว่าเครื่อง 1,200 เหยียบขึ้นไหม อ๋อ ก็เครื่อง 1,200 อะนะ บางคนบอกว่าเครื่อง 1,200 เหยียบไม่ขึ้นตื้ออืดบ้างไม่ทันใจบ้าง อ่ะครับพี่ดูในคลิปก็พอแล้วไอ้ กระดาษผมปลิวลงมาพี่คิดดู ขึ้นไหมล่ะ ขึ้นไหมล่ะแป๊บเดียวเหยียบไป80อะครับ นะครับเพราะว่าช็อตสั้นๆนั้นนี่คือเราลองให้ดูด้วยว่า ระยะสั้นๆในการทำความเร็วเนี่ยครับ1 ถึง 100นี่เร็วไหม1 ถึง 80นี่ใช้กี่เวลากี่วิคือเขาเรียกว่าจังหวะช่วงจังหวะแซงเนี่ยผมว่าต้องทำเวลาได้นะก็ผมว่าคันนี้ก็ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับกับ Mitsubishi Mirage ปี 2019 ไมล์ 17,000 ไมล์ 17,000 กิโลเมตรขายที่ราคา 319,000 บาทกับโปรโมชั่นรถล้างสต็อกที่ 100 กับรถล้างโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับใครเนี่ยโอ้ยโทรมา แป๊บหนึ่งนะ ใครโทรมาไม่รู้เดี๋ยวค่อยโทรกลับมาครับ นะครับถ้าใครอยากได้คันนี้นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากพี่คิดดูผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้นทุกอาชีพทำเอาขอให้ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์นะทุกอาชีพกู้ได้หมดทุกอาชีพกู้ได้หมดขอให้ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับเมื่อผมง่ายแสนง่าย ขอให้มีใจออกรถกับผมเถอะพี่ป้ายแดงตอนนี้ลายผลิตก็ไม่มีของก็ไม่มีพี่มาซื้อมือสองดีกว่ามีของแน่นอนแล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้นะอย่างเห็นกันอยู่อะถูกปะล่ะเศรษฐกิจแบบนี้พี่มาซื้อรถมือสองดีกว่านะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างวันซื้อขายได้ย้ำคำเดียวคำเดิมว่าส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยไม่ต้องมาเห็นรถเห็นรถกันดูแค่คลิปแล้วไว้ใจกันเชื่อใจกันมาซื้อได้เลยถามว่าทำไมผมถึงขายได้ดีบางคนถามโอ้โห ทำไมส่งรถบ่อยจังโอ้ยพี่ ก็รถปีใหม่มันไม่ชนอยู่แล้วอะนะครับรถปีใหม่มันจะเอาที่ไหนไปชนนะ นะครับที่เขาขายกันก็มีเหตุผลเดียวแหละพี่มันผ่อนไม่ไหว นะครับรถมันผ่อนไม่ไหว ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะคงจะขายนะไม่ได้เปลี่ยนรถหรอกมันผ่อนไม่ไหวมันผ่อนไม่ไหวก็ต้องตามสภาวะเศรษฐกิจป้ายแดงคันนี้ผ่อนเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นนะไม่ใช่มาผ่อน 5-6 พันแบบนี้แต่พอถึงมือผมแล้วผ่อน 5-6 พันบาทนี่ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครอยากได้ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างว่าซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นใครที่ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือหน่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือหน่อยจะไม่ได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ของผมนะครับสำหรับวันนี้ ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ